เฮ้ย ไม่ยอมลงไง
อยู่ตรงนี้เนี่ยคุยโทรศัพท์อยู่
โอ้โห แม่ คุยหาใครแล้ว
วางแล้ว เพิ่งมันทะลักได้ไงนะหนุน
โอ้พรุ่งนี้ก็กินยาลดความดันเลย เฮ้ย
กำลังคุยกับแฟนอยู่ คุยโทรศัพท์แต่เช้าเลย
แหมไปสุโขทัยมีแฟนแล้วเหรอ เออ
ดูนี่เนี่ยโอ้โห ยังไม่ยอมวางเลยกำลังคุยติดพันอยู่ เขาถ่ายวิดีโออยู่มาแก้ผ้าเขาได้ยังไงล่ะ ดูสิเนี่ย
อาย
โอ้โห อืม โอ้โหยังคุยยาวอยู่เลย
โอ้โหโทรศัพท์เครื่องใหญ่ๆโอ้โห โอ้ยโอ้ย โอ้ย ไม่ เออ
ยังคุยกันไม่จบธุระเยอะ
โอ้ เออ เออ เออเออ
สงสัยธุรกิจหลายร้อยล้าน
ฮะ
<laughs>
ฮะ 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 อะไรแล้วเนี่ย ฟังไม่รู้เรื่อง
กำลังทำธุรกิจอยู่กับประเทศจีน คุยภาษาจีนตอนเนี้ย อ๋อไปประเทศอังกฤษแล้วมีอ้ำคุยภาษาฝรั่ง ความลับ ไม่ให้ฟังไม่ให้ดู
เออ
สัญญาณมันไม่ดี เดินทั่วบ้านเลย
โอ้ยเน่า
สัญญาณไม่ดีแหม โอ้โห ต้องกลับมา love scene กับเป็ดด้วยเหรอ
ผมยังไม่ตัดเลยนะ
ยังเอาไว้ถักเปียก่อน
โอ้โห จะเป็นอย่างพี่เป๊กเหรอ
<laughs>
ไอ้เป๊กมันตัดไอ้ผมรองทรงแล้วก็ผัดไอ้ปักฝีข้างหน้านะ ตอนเล็กๆอะ
มันไม่น่าจะใช่นะก็นั่นน่ะสิมันไม่น่าจะใช่อย่างนั้นถ้าอย่างนั้นเนี่ยก็ไม่ต้องมีพวกคุณคือไม่ต้องมีกกตใช่ไหมใช่
อ่ะ
ก็ใครจะปราศัยใส่ร้ายใครก็ได้
อ่ะ ติดแต่ทีวีเนี่ย
หมาย ว่าการหาเสียงเนี่ยมันต้องอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ นะฮะ แล้วก็มีพวกคุณขึ้นมากกตขึ้นมาดูว่าเขามีกฎหมายแบบไหน จะพูดอะไรก็ได้ การเมือง จะมา
<laughs>
เอาเนี่ยโทรศัพท์ เห็นไหม
<laughs>
แล้วจะมีพวกคุณ